เช็คปริมาณน้ำยาปรับผ้านุ่มว่าตรงตามข้างถุงไหมกูรูยาหม่องและรายการผู้ตรวจกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ตามคำเรียกร้องเช่นเคย น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยถือว่าเป็น top 3 ที่หลายคนเนี่ยอยากจะให้เราตวงนะคะ มี Hiclass นะคะ มี Denee มี downy Comfort fineline แล้วก็ Hygiene ค่ะ ทุกคนชอบใช้ยี่ห้อไหนกัน คือแต่ก่อนอะหมองจำได้หมองจะชอบน่าจะเป็น Comfort นะ Comfort สีขาว เอา Hiclass ก่อน ปริมาณอุ้ยถุงเล็กๆ 500 ml เลยเหรอ เขาดูถุงเล็ก ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นอะอย่างเงี้ยอะทุกคน กระบอกเนี้ย 500 พอดี อาจจะเกินมานิดไหมดูทรงละ Hiclass ดูก็รู้เกิน 500 ml นะคะ ถัดมาเป็น Denee ค่ะ Denee เนี่ย 530 ml เยอะกว่า Hiclass อีกนะ Denee กลิ่นหอมนะ สีม่วง หอมหอมเว้ยไม่เคยใช้กลิ่นนี้เลยอะ500เนี่ยมันก็เริ่มพร่องมากๆแล้วอะบีบให้หมดนะคะ โอ้โห เกินมาเยอะเลยอะมัน 530 ใช่ไหม แต่ว่าในกระบอกตวงมัน 540 เกือบ 550อะนะคะ เพราะฉะนั้น Denee ใส่มาเกินเยอะเลยค่ะน้องดาวที่หลายคนก็บอกว่าหอมนะคะ ถุงนี้เล็กสุดแล้วนะ 300 ml คือ Downy เนี่ยกลิ่นเขาโตขึ้นมาหน่อย กลิ่นนี้ก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าซองมันอะมันเป็นซองแบบที่แข็งหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มที่อยู่ข้างในมันจะไหลได้ง่าย มันจะรีดออกได้หมดได้ง่าย 300 นิดๆจ้ะ Downy นะคะ ใส่มาเกินแบบนิดๆนะ ถือว่าครบค่ะ ยี่ห้อ Comfort นะคะ 490 ml อย่างยี่ห้อ Hiclass เนี่ยถุงจะดูเล็กกว่าแต่ Comfort แบบนี้มันถุงมันดูใหญ่จริงๆนะ มันน่าหยิบอะแล้วก็ดีตรงที่เขามีจุกอันนี้มาให้ใช้งานง่ายไม่ต้องหนีบก็เปิดแล้วก็ปิด ดี หอมแบบไม่กระโดด ละมุนละมุนหน่อย แต่มีกลิ่น citrus แบบไม่ได้พุ่งแหลมอะเออ นุ่มๆ มันจะบางครั้งตรงแถวเนี้ย 70 80 490 ถือว่า 490 เป๊ะนะคะ Comfort ใส่มาถึงนะ ถัดมาค่ะ fineline ปริมาณ 470 ml หอมหอมหอมสะอาดสะอาด fineline เห็นได้ชัดว่าตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มเขามันจะไม่ข้นเหมือนกับยี่ห้ออื่นเห็นไหมคะ ไหลโจกเลยเห็นปะ60 70อุ้ยเกินไป 10 cc นะข้างถุงเนี่ยเขียน 470 cc นะคะ แต่ว่าเขาเกินไป 10 cc นะ เพราะฉะนั้นใส่มาเกินค่ะ fineline สุดท้ายก็คือ Hygiene สีเขียวนะคะ 300 cc ค่ะ เท่ากับ Downy นะ หอมสะอาดมีความคล้ายกับแชมพูอะไรสักอย่างที่นึกไม่ออก แต่น้ำก็ไหลโจกเหมือนกันนะ อุ้ยเป๊ะ 300 cc พอดีเป๊ะนะคะ เพราะฉะนั้น Hygiene ใส่มาครบค่ะ ทุกยี่ห้อไม่มียี่ห้อไหนขาดเลย มีแต่เกินนะ